สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel พี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งวิธี ตัดต่อเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นของฟีโน่พี่น้อง อันนี้เป็นวิธีบ้านๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากเอาไปต่อยอด หรือว่า ประยุกต์ดัดแปลง มันก็มีหลายวิธีนะครับเนาะ อันนี้คือโซ่โซ่ไม้ โซ่ไม้เขาซื้อมาเขาก็มา มาตีนี่ออกครับ มาตอก ตอกออกเนาะ ตัวตอกของผมก็จะใส่นี่ครับ เหล็กแหลม เหล็กแหลมตัวนี้ผมเฮ็ดจากสี่คันห่มเลยพี่น้องห่มห่างห่มเก่าเนี่ย เป็นเหล็กแข็ง ตัวตอกอิหยังก็ได้พี่น้องที่มัน ที่มีความแข็งแรงนะพี่น้อง เขาก็มาตอกออกปั๊บ ตอกเขาเตรียมไว้นะ ตอกเตรียมไว้ เราสิพาเบิ่งวิธีตอก ตัวนั้นพี่น้องเอาแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ อันใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดเองแล้วเด้อพี่น้อง ถ้ารื้อเปลี่ยนหลายมันก็ สิเป็นหลายตังค์พี่น้อง เพราะว่าโซ่ราวลิ้นตัวนี้มันเอาออกยากพี่น้อง ผมก็จะหาตัวนี้มาห้องนะครับ เอาแบบง่ายๆไม้นะพี่น้อง ไม้มาห้องแล้ว พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ ตอกใส่นี่พี่น้องเด้อตอกใส่ จับแน่นๆนะครับ
ตัวนี้บอกตัวล็อกกล้องแล้วมันแน่นแล้ว สุดแล้วมันตัดมันเกี่ยวแล้วแล้วก็มีล็อกตัวนี้
ออกเลยพี่น้อง ออกแล้วครับ ตีเลยนะครับมันส่งไปได้มันเข้าไปในไม้ได้ อ่าออกแล้วพี่น้อง ตีนเข้าไปพี่น้อง อ่าได้แล้วพี่น้องก็ได้ละ เดี๋ยวลู่นี่มาล่อง
ก็ตรงได้มานี่ไฟมันขึ้น ก็ตรงโอ้ได้เสียบ
เอาที่มีหูหน่อยก็ได้
ดี
ได้พี่น้อง เอาละครับ ตีมันออกเลยก็ได้นะ ตีมันหลุด อ่าหลุดแล้วพี่น้อง ตัวน้อยก็ได้นะ เราก็ส่งมันออก อ่า หลุดแล้วครับ ขาดออกจากกันเลยพี่น้อง ก็จะเอาตัวนั้นมาต่อพี่น้อง เป็นวิธีบ้านๆนะครับเด้อ ซุบเข้ากันนะเอาตัวนี้มาซุบ ซุบไว้ ตัดลวดสักน้อยๆนะ มาไปลวดข้างหนึ่งไว้ก็ได้นะแต่มัน ห่อไว้ประมาณนั้น แล้วก็ เส้นหนึ่ง ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง สอดได้แล้วครับ ครีมตัวนี้พับไปครับ ว่าพับมันสิหลุดครับ หนีบไว้ หนีบไว้กันมันหลุด หลุดบ่ มันหนีบไว้มันก็บ่หลุดแล้วพี่น้อง ก็ไว้ มันก็สิยาว แบบนี้ก็ ก็สิหมุน หมุนอันนี้นะครับ หมุนไหลไหลไป มันก็สิค่อยไป หมุนฟังไอ้ นั่นพี่น้องหมุนฟังอัน ใบพัดพัดลมมันนะครับ หมุนฟังใบพัดพัดลมจับตัวนี้ตึงๆไว้เลยพี่น้อง กันมันหลุด นะ นะก็จะหมุน ก็จะหมุนไปเลยพี่น้อง พี่น้องจำโซ่เก่าไว้ดีเลยขอต่อเขา เขาหมุนไปทางไหน ไปเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มาฮอดแล้วครับได้ละ ตัวนี้ก็เฮ็ดให้ลูกสูบขึ้นสุดไว้ก็ดีพี่น้องเวลาเราตั้งใจง่าย ก็ตัวเก่าออกครับ ออกแล้ว ใช่ไหม ยืดใส่บ่ได้แล้วพี่น้อง ตัวเก่าได้พี่น้อง เอส ซี บี ตัวเก่า ใช่ไหมครับ เราจะมาใส่ตัวใหม่ เอาตัวนี้มาต่อกันเลยพี่น้อง ปั๊บ ค่อยๆเฮ็ดเขาพี่น้อง นะพี่น้อง เขาละ บัดนี้เราสิ ค่อยๆใส่ครีมพี่น้อง เขาบ่ เขาก็โยกเบิ่งจักหน่อยพี่น้องให้หูมันตรงหูมันบ่ตรงสิบ่เข้าเลย ตรงเขาก็ ค่อยๆพี่น้อง หมุนเอามือก่อนบีบไข่มือมือหมุนหมุนโยกโยกจังหน่อยก็ได้ เข้า โยกให้มัน ให้มันตรงหน่อยพี่น้องหาเทียมันบ่ตรง แข็งอยู่ อ่า เอาพี่น้องดังแก๊บเลย เขาว่า เรียบร้อยครับ เอาแล้วพี่น้อง เอามือโยกเบิ้งพี่น้อง มันขืดมันขัดบ่ คอนี่นะครับ คอนี่พี่น้อง แบบเก่าแล้วครับเมื่อกี้เอาออกจั่งใด ออกแล้วเราก็ ย่ำหัวมันจักหน่อย ก็ย่ำมาได้ครับ ประยุกต์เอาครับดัดแปลงเอาแล้วพี่น้องนะ คอได้ละ หลงคอพี่น้อง อืมคอนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามขอสิบสาม หาเล็กเล็กอะไรพี่น้องห้อง บานหัวเล็กน้อยครับ บานหัวนะครับ โยกให้มันคล่อง บานหัวไงบ่บานมันสิหลุด โยกกันครับ เสร็จแล้วครับเป็นวิธีบ้านๆนะ ดัดแปลง มันนั้นก็จะมาประกอบ ประกอบตั้งมากนะครับ